สวัสดีค่ะ วันนี้ 95A.M. ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับนิยายเรื่องแผนรักลวงใจในเล่มที่ 1 ค่ะ วันนี้มาถึงตอนที่ 34 แล้วนะคะ เริ่มกันเลย ตอนที่ 34 ฉากแสดงความรักพ่อลูกผูกพัน คิดไม่ถึงว่าท่านประธานหนิงจะมีเวลามางานแถลงข่าวเปิดกล้องของพวกเรา รู้สึกเป็นเกียรติจริงๆ ผู้กำกับกั้วทักทายออกไปอย่างเป็นมิตร เชิญครับท่านประธานหนิงเชิญทางนี้ ผู้ผลิตหวังยกที่นั่งของตัวเองให้เพื่อให้หนิงเย่าหัวนั่งข้างลูกสาว หนิงเย่าหัวมองหนิงเซียวรั่วด้วยสายตาเปี่ยมไปด้วยความรัก ผู้กำกับกั้วเกรงใจไปแล้ว ต้องขอบคุณที่ช่วยดูแลลูกสาวของผม ท่านประธานหนิง พ่อเสือก็ต้องออกลูกเป็นเสือ คุณหนูเก่งขนาดนี้ไม่จำเป็นต้องดูแลอะไรเลย ลูกคนนี้ปกติยุ่งไม่เห็นแม้แต่เงาเลย ถ้าวันนี้ไม่มาสักหน่อยพ่อแท้ๆอย่างผมก็คงไม่ได้เห็นหน้า หนิงเย่าหัวพูดอย่างมีอารมณ์ แต่แม้จะทำหน้าเรียบเฉย แววตากลับไม่มีความโกรธใดๆ มีเพียงความรักที่เปี่ยมล้น ฮ่าฮ่าฮ่า เสี่ยวลั่วทำงานอย่างกระตือรือร้นขนาดนี้คุณควรดีใจมากกว่า แต่ว่าเสี่ยวลั่วเธอก็ไม่ถูกต้อง ต่อให้งานยุ่งแค่ไหนก็ควรจะกลับไปเยี่ยมบ้านบ่อยๆ ผู้กำกับกั้วบ่น รู้แล้วค่ะผู้กำกับ เรื่องนี้หนูผิดเอง คุณพ่อคะอย่าโกรธหนูเลยนะคะ เย็นพรุ่งนี้จะกลับไปทานอาหารเย็นที่บ้านนะคะ พวกคุณดู พวกคุณดู นี่ต้องให้ผู้กำกับช่วยพูดให้เธอถึงได้ยอมสละเวลากลับบ้านสักหน คุณพ่อคะ คนเยอะแยะไว้หน้าหนูบ้างสิคะ ใช่ใช่ใช่ ตอนนี้เรามันเป็นซูเปอร์สตาร์แล้วนี่ พ่อจะว่าอะไรไม่ได้แล้ว หนิงซีเดิมคิดว่าตัวเองฝึกฝนจนกล้าแกร่งแล้ว คิดไม่ถึงเมื่อเห็นภาพพ่อลูกผูกพัน ในอกก็พลันรู้สึกเหมือนมีคลื่นมากระแทก อยากจะหนีออกไปจากตรงนี้ให้เร็วที่สุด ยังดีที่แม้ในใจนั้นควบคุมไม่ได้แล้ว แต่ใบหน้าที่แสดงออกยังงดงามไร้ที่ติ สนทนากับผู้เขียนบทที่นั่งข้างๆอย่างลื่นไหล เหมือนไม่ได้สนใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเบื้องหน้า เธอสามารถทำเป็นมองไม่เห็น ไม่สนใจ แต่คนบางคนกลับไม่ได้คิดแบบนั้น สายตาของหนิงเย่าหัว เหมือนคมมีดที่กรีดลงบนตัวเธอ เหมือนกับว่าการที่เธอนั่งให้สัมภาษณ์อยู่นี้ เป็นเรื่องน่าอับอายขายหน้าอย่างไรอย่างนั้น ในที่สุดหนิงซีก็หาข้ออ้างออกจากห้องที่จัดเลี้ยง โดยอ้างว่าไปเข้าห้องน้ำ เธอเดินไปสูดอากาศที่หน้าต่าง ตรงสุดทางเดินล้วงบุหรี่กับไฟแช็กออกมาจากกระเป๋า ใช้มือสัมผัสบุหรี่อย่างนั้นอย่างเนิ่นนาน สุดท้ายก็เก็บใส่กระเป๋าเหมือนเดิม เธอกำลังเลิกบุหรี่ คืนนี้เป็นครั้งแรกที่เกิดอาการควบคุมตัวเองไม่อยู่ สายลมยามราตรีพัดโชยผ่านใบหน้า ทำให้เธอรู้สึกดีขึ้นบ้าง เวลานี้เอง ด้านหลังก็มีเสียงฝีเท้าดังใกล้เข้ามา หนิงซีแข็งทื่อไปทั้งกระดูกสันหลัง แต่เมื่อหันตัวกลับใบหน้าก็เหมือนใส่หน้ากากซ้อนทับไว้อีกชั้น ไม่สามารถจับความรู้สึกที่แท้จริงได้ ท่านประธานหนิงมาหาฉันหรือคะ หนิงเย่าหัวจ้องมองเธอด้วยแววตาล้ำลึก แสดงออกชัดเจนว่าไม่พอใจที่เธอแต่งตัวแบบนี้ หนิงซีแววตาเยาะหยัน เอ๊ะ ประธานหนิง อยู่ในห้องจัดเลี้ยง เมื่อกี้คุณจ้องฉันไม่วางตา ไม่กลัวหรือคะว่าใครๆจะพากันเข้าใจผิดว่าคุณคิดเกินเลยอะไรกับฉัน ในสายตาของคนภายนอก ฐานะของเขาคือผู้ลงทุน ส่วนหล่อนคือดาราสาวแสนสวยที่สามารถเกิดความสัมพันธ์พิเศษขึ้นได้ นางสารเลว แกพูดพร่ำอะไรของแก หนิงเย่าหัวโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ หนิงซีเลิกคิ้ว พูดภาษาคนไงคะท่านประธานหนิง ฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องเหรอ แก หนิงเย่าหัวง้างมือขึ้น ก่อนที่จะฟาดมือลงไปก็ถูกข้อมือเรียวจับไว้แน่น เธอจะยอมให้หนิงเย่าหัวมีโอกาสตีเธออีกได้ยังไง เขาไม่มีสิทธิ์ หนิงเย่าหัวโกรธแทบตายชักมือคืน แกถอนตัวออกจากบทนี้ไปซะ อย่าต้องทำให้ฉันขายหน้าอีกคน หนิงซี ใบหน้าเยือกเย็น ฉันได้บทนี้มาอย่างขาวสะอาดด้วยความสามารถของตัวเอง ไม่ทราบว่าน่าอายตรงไหน เซียลั่วจะทำอะไรแกก็ต้องทำตาม โดยไม่ต้องสนใจว่าตัวเองจะเป็นยังไง หรือจะเทียบกับเสี่ยวลั่วได้ไหม ตามเขาเข้ามาในวงการบันเทิง แกไม่กลัวว่าคนเขาจะขุดคุ้ยเรื่องอัปยศที่ทำไว้กับสกุลหนิงเมื่อครั้งก่อนหน้านั้นหรือยังไง หนิงเย่าหัวมองเธอด้วยสายตารังเกียจเต็มที่ ตอนที่ 35 เด็กหนุ่มคนนั้นไม่มีอีกแล้ว จนกระทั่งทุกวันนี้บางครั้งในแวดวงยังมีคนพูดถึงลูกสาวหนิงเย่าหัวนำน้ำส้มมาเป็นเครื่องดื่ม ใส่ของก๊อปเกรดเอไปร่วมงานดินเนอร์ พูดคุยเป็นเรื่องตลกแล้วถ้าเกิดมีใครรู้เรื่องงามหน้าเมื่อคราวนั้น เขาจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน เมื่อคำพูดของหนิงเย่าหัวจบลง ใบหน้าหนิงซีก็ขาวซีดขึ้นมาทันใด เรื่องคืนนั้นชายแปลกหน้าคนนั้นทารกที่ตายไป นี่คือจุดตายของเธอ แม้ว่าคราวนั้นบ้านสกุลหนิงกลัวที่จะต้องอับอายจึงปิดเรื่องนี้ไว้เป็นอย่างดี หนิงเซียวลั่วเองก็กลัวว่าจะถูกขุดคุ้ยความจริงจึงไม่ได้นำไปพูดให้คนภายนอกฟัง อย่างไรก็ตาม มันก็คือฝันร้ายของเธอตลอดมา ฉันอุตส่าห์ไว้หน้าแกเพื่อให้ถอนตัวเองแล้วนะ ในเมื่อไม่ยอมก็อย่าโทษว่าฉันไม่เห็นแก่ความสัมพันธ์ฉันพ่อลูกก็แล้วกัน ฮึ ที่แท้ระหว่างเรายังมีความสัมพันธ์ฉันพ่อลูกแบบนี้อยู่อีกเหรอ พ่อคะ เสี่ยวซีนี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันคะ น้ำเสียงแสดงความตกใจของหนิงเซียวลั่วดังมาจากเบื้องหลัง เมื่อเห็นหนิงเซียวลั่วแล้ว หนิงเย่าหัวก็เปลี่ยนสีหน้าเป็นใบหน้าที่อบอุ่นไม่มีอะไร ลูกไม่ต้องสนใจ เดี๋ยวพอกลับไปแล้ว บอกที่บริษัทว่า ให้เขาหาคน ยังมีใครเหมาะกับบทรองนางเอกที่ให้เลือกอยู่ไหม ความหมายก็คือจะเปลี่ยนตัวเอาหนิงซีออกนั่นเอง หนิงเสียวลั่วในใจลิงโลดใบหน้ากลับแซงว่าร้อนใจ ทำไมล่ะคะคุณพ่อ บทรองนางเอกตกลงให้เซียวซีเล่นแล้วนี่คะ อย่างมันนะให้เล่นเป็นตัวประกอบก็ดีอยู่แล้ว จะมีปัญญาแสดงบทสำคัญแบบนี้ได้ยังไง ละครเรื่องนี้พ่อลงทุนไปตั้ง 30 ล้าน ไม่ใช่เพื่อให้มาเล่นสนุกหรอกนะ แต่ว่าคุณพ่อคะ เพื่อละครเรื่องนี้แล้วเซียวซีใช้ความพยายามไปไม่น้อยถึงได้ เซียวลั่วลูกไม่ต้องพูดแทนมันแล้ว พ่อเคยบอกลูกว่ายังไง อย่าไปช่วยเหลือมันลูกก็ไม่เคยฟังเลย แถมยังช่วยพูดดีๆต่อหน้านักข่าว อย่างมันจะมีปัญญารับไหวหรือ แต่ว่ายังไงเสี่ยวซีกับคุณพ่อก็เป็น หุบปากไม่ต้องพูดเรื่องนี้อีกต่อไปแล้ว พ่อบอกแล้วไงว่าหนิงเย่าหัวคนนี้มีลูกสาวคนเดียวก็คือลูกเท่านั้น คุณพ่ออย่าโกรธไปเลย หนูไม่ได้พูดแล้ว โอเคนะคะ เดี๋ยวพ่อยังมีธุระต้องไปก่อน ถ้าลูกมีเวลาก็ช่วยพ่ออบรมหล่อนหน่อย อย่าปล่อยให้ดื้อดึงไม่ยอมรับผิดต่อไปแบบนี้ หนิงเย่าหัวส่งสายตาเหมือนว่าจัดการเรื่องราวได้เรียบร้อยมาให้หนิงซี แล้วจึงเดินหันหลังจากไปด้วยใบหน้าที่เย็นชา หนิงเย่าหัวจากไปแล้ว ใบหน้าที่เป็นเด็กดีเชื่อฟังผู้ใหญ่เมื่อครู่ก็เปลี่ยนไป หน้าตาแสดงออกว่าไม่ใช่ความผิดอะไรของหล่อน หนิงซี ครั้งนี้ฉันไม่ได้ตั้งใจแกล้งเธอหรอกนะ เดิมทีก็คิดว่าจะให้โอกาสเธอสักครั้งแต่น่าเสียดาย หนิงซีทนไม่ไหวจึงแค่นเสียงหัวเราะออกมา ในน้ำเสียงนั้นแฝงด้วยความรันทดไม่มีที่สิ้นสุด ใครจะไปคาดคิดว่าท้ายที่สุดแล้ว คนที่ทำให้เธอล้มเหลวทั้งที่เหลืออีกนิดเดียวก็จะสำเร็จ คนที่ผลักเธอให้ล้มลงคลุกฝุ่นอีกครั้ง จะกลายเป็นบิดาผู้ให้กำเนิด เธอเพียรพยายามมานานแสนนาน ต่อสู้แย่งชิงมานานแสนนาน เตรียมตัวกับบทนี้มานานถึงเพียงนี้ ตอนนี้ไม่มีแล้ว หลังจากงานเปิดกล้องจบลง ก็เป็นเวลา5 ทุ่มกว่าแล้ว ใครๆก็บอกว่าถ้าดื่มเหล้าตอนอารมณ์ไม่ดีจะเมาง่าย ที่สุด แล้วดูท่าจะจริงเพราะหนิงซีรู้สึกว่าคืนนี้ตัวเองไม่ได้ดื่มเยอะเลย แต่พอลุกขึ้นกลับทรงตัวไม่อยู่ ปวดที่ขมับตุบๆ แล้วในเวลาเช่นนี้ เธอกลับมองเห็นคนที่เธอยิ่งทนไม่ได้ ซูเหยียน เจ้าหน้าที่กองถ่ายโดยเฉพาะสาวๆ มองเห็นผู้มาใหม่ต่างพากันตื่นเต้นขึ้นมา คุณชายซูนี่เองหล่อจริงๆเลย ตัวจริงหล่อกว่าที่เขาลือกันเป็นร้อยเท่า เขามารับหนิงเซียวลั่วแล้วสิ น่าอิจฉาจริงๆเลย เส้นทางในการแสดงก็ราบรื่น ครอบครัวก็ดีขนาดนี้ แถมแฟนยังหล่อขนาดนี้อีก คนแบบนี้ชนะเข้าเส้นชัยตั้งแต่แรกเกิด แล้วจะไม่อิจฉายังไงไหว หนิงซีพิงกำแพงเหม่อมองชายหนุ่มที่เดินเข้าไปหาหนิงเซียวรั่วทีละย่างก้าว หลายปีมานี้ธุรกิจของสกุลซูก้าวหน้าไปไม่เลวเลย ชื่อเสียงของซูเหยียนก็โด่งดังตามไปด้วย หนิงซีแทบจะมองไม่เห็นเงาของเขาเมื่อคราวนั้น เด็กหนุ่มที่ป่วยและพักรักษาโรคปอดที่บ้านนอกในคราวนั้น พี่เหยียนคนที่คอยถือหนังสือเล่าเรื่องราวต่างๆให้เธอฟังได้ตายไปพร้อมกับกาลเวลานานแล้ว ตอนที่ 36 นี่เป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภองค์ไหนกัน พี่เหยียนมาได้ยังไงคะ บอกแล้วไม่ใช่หรือว่าไม่ต้องมารับ หนิงเซียวรั่ววิ่งเหยาะๆไปหาชายหนุ่มอย่างลิงโลด เหมือนลูกนกตัวน้อยๆไม่มีผิด พี่ไม่ไว้ใจข้างนอกฝนตก ซูเหยียนถอดเสื้อคลุมออกแล้วใส่ให้หล่อนแทน สายตาไม่ค่อยพอใจ ทำไมใส่น้อยชิ้นแบบนี้ หนิงเซียวรั่วทำหน้าตาหวานซึ้ง พี่นี่จริงๆเลย ฉันโตขนาดนี้แล้วนะ ยังทำอย่างกับฉันเป็นเด็กอยู่ได้ หนิงซีพิงกำแพงเย็นเฉียบนั้นอย่างไม่มั่นคง รู้สึกว่าตัวเองไม่ต่างจากพวกสุนัขหัวเน่า เพราะคืนนี้ไม่เพียงแค่เห็นหนิงเซียวรั่วแสดงความรักกับพ่อ แต่ยังเห็นหล่อนแสดงความรักกับคนรักอีก หล่อนให้เธอดูสิ่งเหล่านี้ สิ่งที่แย่งชิงไปจากเธอ เหมือนแค่แสดงความรักจะไม่พอ หนิงเซียวลั่วจงใจเดินมาคล้องแขนซูเหยียนมาที่ด้านหน้าของเธอ พูดอย่างอบอุ่นว่า รุ่นน้อง ฉันเห็นเธอดื่มไปไม่น้อย ยังไงไปด้วยกันกับพวกเราดีไหม ฉันจะให้แฟนไปส่งให้ที่บ้าน หนิงเซียวลั่วจงใจเน้นคำว่าแฟน ในตอนนี้ซูเหยียนเพิ่งจะพบว่าหนิงซียืนอยู่ด้านหลัง ตอนที่เขาหันมาเห็นหญิงสาวณขนาดนั้น สายตาก็เขม็นมองชั่วครู่ หนิงซีไม่เจอกันนานเท่าไหร่แล้ว ตั้งแต่เธอออกนอกประเทศไปคราวนั้นก็ไม่ได้เจอกันอีกเลย พอกลับประเทศมาก็แค่เห็นกันไกลๆ เวลาที่เขาไปรับหนิงเซียวลั่วที่บริษัทเท่านั้น ได้เห็นเธอใกล้ๆอย่างกระทันหันแบบนี้ เกิดความรู้สึกแปลกหน้าจนดูแทบไม่รู้จัก เด็กสาวผมเปียสวมชุดกระโปรงลายดอกไม้คนเมื่อก่อน ไม่รู้ว่าเติบโตเป็นหญิงสาวที่ทำให้บรรดาชายหนุ่มทั้งหลายพบเห็นแล้ว หัวใจเต้นแรงไปตั้งแต่เมื่อไหร่ เห็นว่าซูเหยียนเอาแต่จ้องมองหนิงซีไม่วางตา ในสายตาหนิงเซียวรั่วก็พลันมีแววอำมหิตพาดผ่าน กระตุกแขนเขาพูดว่า พี่เหยียนพี่ว่าดีไหมคะ ซูเหยียนออกจากภวังค์พยักหน้า อืม ไปด้วยกันเถอะ รุ่นน้องหนิง รุ่นน้องหนิงโอเคหรือเปล่า หนิงเซียวรั่วใบหน้าแสดงมีความห่วงใย หนิงซีใช้มือลูบหน้าผากภายใต้ฤทธิ์แอลกอฮอล์ สมองยิ่งเบลอขึ้นเรื่อยๆ หัวใจเต้นเร็วขึ้น ความดันเลือดเหมือนจะไหลกลับด้านภายในร่างกาย เหมือนมีสัตว์ป่าร่ำร้องคำรามอยากจะออกจากร่างของเธอ อยากจะเข้าไปฉีกร่างของคนสับปรับสองคนตรงหน้านี้ให้แหลกเป็นชิ้นๆ ไม่จำเป็น หนิงซีจึงหันหลังเดินจากมาเพื่อไปเข้าห้องน้ำ ก่อนจะควบคุมตัวเองไว้ไม่ไหว เมื่อเห็นแผ่นหลังของหนิงซีเดินจากไปอย่างอัดอั้นตันใจ หนิงเซียวรั่วก็ยิ้มออกมาอย่างดีใจ แต่เมื่อหันกลับไปทางซูเหยียนก็กลับเปลี่ยนสีหน้าเป็นเสียใจได้ในทันที พี่เหยียนคะ หนิงซีเขายังไม่ยอมยกโทษให้ฉัน ฉันพยายามชดเชยเขาอย่างเต็มที่ ความสามารถอยู่ที่บริษัทก็คอยดูแลอย่างดี แต่เขาก็ยังเป็นแบบนี้ตลอดเวลา ฉันไม่รู้จริงๆว่าควรทำอย่างไรดี ไม่ต้องสนใจ หนิงซีเขาก็นิสัยแบบนี้แหละ เดี๋ยวพอเวลาผ่านไปเขาก็จะยกโทษให้เอง ใต้โรงแรม กลุ่มสาวๆที่เป็นเจ้าหน้าที่ของกองถ่าย จับกลุ่มการศึกษารถหรูที่ซูเหลียนขับมา ฉันเพิ่งค้นดูข้อมูลรถมาเซราติ อย่างต่ำก็ราคา10 ล้านเชียวนะ หรูสุดๆไปเลย อยากหาแฟนรวยๆแบบนี้บ้างไม่รู้ว่าจะหานานเท่าไหร่ ที่สำคัญคือเจ้าตัวยังหน้าตาหล่อเหลาอีกมากด้วย ดาราที่ไต่เต้าขึ้นไประดับสูงมีเยอะ แต่ก็มีแค่พวกอ้วนพุงพุ้ยเห็นแล้วอยากจะอ้วก ขณะกำลังนินทาคนอื่นอยู่นั้นก็เห็นซูเหยียนกับหนิงเซียวลั่วเดินออกมาจากโรงแรมด้วยกัน หนุ่มหล่อกับสาวสวยสองคนยืนอยู่ด้วยกันช่างดูเหมาะสมกันเสียกระไรนี่ คนกลุ่มนั้นต่างมองหนิงเซียวลั่วที่สวมเสื้อคลุมของซูเหยียนก้าวเข้าไปในรถหรูคันนั้น จนรถวิ่งไปไกลจนมองไม่เห็นแล้วหลงเหลือเพียงความคิดถึงและเสียงถอนหายใจ หลังจากรถคันนั้นขับออกไปไม่นาน พลันได้ยินเสียงเครื่องยนต์ลื่นหูขับเข้ามา เห็นเงารถสีเงินเป็นทาง พร้อมกับรถสปอร์ตคันหนึ่งที่ขับอย่างรวดเร็วเข้ามาจอดสนิทอยู่หน้าประตูโรงแรม ที่สำคัญที่สุดคือรถคันนี้เป็นแบบทันสมัยรุ่นล่าสุด ตัวถังรถที่ต่ำแบบเท่ๆ ตัวรถที่ทันสมัย ประตูปีกนกสุดไฮเทค เหมือนกับงานศิลปะที่เป็นของจริง สำคัญที่สุดคือราคา บ้านะ บูกันติเวลอน ซุปเปอร์สปอร์ต รถซุปเปอร์คาร์ที่แพงที่สุดในโลก ราคาคันกว่า100 ล้าน พระเจ้าช่วย นี่เป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภองค์ไหนกัน ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับแผนรักลวงใจเล่มหนึ่งในตอนที่ 34-36 ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ